สวัสดีครับผมศิลาชัย ดาบชาญกองปราบ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาเดือนครึ่งครับ
อ๋อซ้อมอยู่ที่
สอเดชพันธ์ครับ
มีใครเป็นผู้บังซ้อมบ้าง
ก็มีหนึ่งหลายคนนะพี่ๆในค่าย
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
16ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
165
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ก็49 50ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือเขาได้
วันนี้เราต้องมาเจอเพชรโชกุนนะเคยต่อยกันยัง
จะต่อยแล้ว
กี่ครั้งแล้ว
ครั้งเดียว
เป็นยังบ้าง
ชนะน็อกมา
เคยชนะน็อกมาด้วยนานยังประมาณ
ก็นานแล้ว
แต่วันนี้กับวันนั้นไม่เหมือนกันแล้วนะเขามวยสไตล์
ครับ ฝีมือหลากหลาย
วันนี้มาเจอ วันนี้มาเจอกันใหม่
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็ต่อยตามเกมครับที่วางไว้ครับ
มีเดี๋ยวอะไรก็แก้ไขวุฒิดีเนาะ
ครับ
ล่าสุดต่อยไปที่
ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยใคร
ต่อยกับ ฟันเนเปอร์อาวุธอุดรครับ
ไปยังบ้าง
ชนะน็อกมา
วันนั้นเวทเท่าไหร่
เวท100 ปอนด์
100 ปอนด์นี้ต่อย103เลยเนาะเพราะเรายกคู่มาแทนทั้งคู่ใช่ปะ
ครับ ครับ
เมื่อเช้าชั่งน้ำหนักแล้วยัง
ช่างแล้ว
เป็นไงบ้าง
ก็เกินอยู่นิดหน่อย
ประมาณ
ก็ปอนด์นึงครับ
ก็มาวิ่งยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมย้ำชัยชนะนะ
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
คุมมา3 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
40-50 ไฟ
คนจังหวัด
สงขลา
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากติดตามเชียร์ผมหน่อยนะครับแฟนนิมทำเต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้ขอโชคดีก่อนครับ